สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยากมาพูดถึง topic ที่หลาย ๆ คนคุยกันในโซเชียลมีเดียนะคะ ในทั้ง Facebook ในพันทิปก็คือ มีหลาย ๆ คนที่อยู่ประเทศไทยแล้วอยากมาอยู่ต่างประเทศนะคะ อยากมาลองใช้ชีวิตดูว่าเป็นยังไง หรือว่าบางคนอาจจะมีความฝันที่อยากจะไปใช้ชีวิตต่างประเทศ เพราะว่าอาจจะชอบไลฟ์สไตล์หรืออะไรที่ต่างกัน วันนี้ก็เลยอยากมาคุยเพราะว่าคนพูดว่าอยู่ที่ไทยหรือว่าอยู่ที่ต่างประเทศที่ไหนสบายกว่ากัน มีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้างนะคะ เราเองก็ต้องบอกว่า ก่อนอื่นเรารู้สึกว่าแต่ละคนมีประสบการณ์หรือว่ามี experience ที่ไม่เหมือนกัน ทุกๆอย่างที่เราเจอมันจะ unique มาก ไม่สามารถเทียบหนึ่งคนกับหนึ่งคนด้วยกันได้ขนาดนั้น 100%แต่ว่าเราเชื่อว่าสามารถเอาความประสบการณ์ หรือว่าสิ่งที่คนอื่นเคยเจอมาประยุกต์ใช้ แล้วก็เอามา adapt กับเราได้ ตัวเราเองอะค่ะก็เคยอยู่ประเทศหลาย ๆ ประเทศเหมือนกัน แต่ตอนนั้นเราเป็นนักเรียนสถานะมันก็อาจจะต่างกันเนาะแต่ว่า ในหลายที่เราก็รู้สึกว่ามันก็มีเอกลักษณ์ แล้วก็มี uniqueness ที่ไม่เหมือนกัน มันก็เป็นเหมือนเสน่ห์ที่ทำให้หลาย ๆ คนอยาก explore ตัวเอง เราขอบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ อยู่ที่เมลเบิร์น เราก็อยากจะแชร์สิ่งที่เราชอบสำหรับที่นี่เผื่อจะเป็น inspiration สำหรับใครหลาย ๆ คนที่อยากจะมา explore ชีวิตที่นี่ดูนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เราชอบ การอยู่ต่างประเทศมากกว่าการอยู่ไทยก็คือ ต่างประเทศมีหลายฤดูมากกว่า ก็คือมีฤดูร้อน มีฤดูหนาว มีทั้งใบไม้ผลิแล้วก็ใบไม้ร่วงนะคะ เรารู้สึกว่าในแต่ละฤดูเนี่ยมันจะทำให้แต่ละเดือนอะมีกิมมิคมากขึ้น มีอะไรที่น่าสนใจ มีเสน่ห์ของมัน อย่างเช่น ช่วงหน้าหนาวคนก็จะแต่งตัวอีกแบบนึง เราก็จะมีกิจกรรมหน้าหนาวอีกแบบหนึ่งเช่นคนก็อาจจะไปสกี บางคนก็อาจจะออกมาเล่นหิมะ แล้วแต่ที่ที่เขาอยู่ คนที่อยู่ในแถบที่เป็นอากาศร้อนก็จะได้ออกไปทะเลหรือว่าหลาย ๆ คนก็จะออกมาอยู่ข้างนอกกันมากขึ้น มาเจอกันมากขึ้น เพราะว่ามีแสงแดดเราก็จะ appreciate อะไรที่ไม่เหมือนกัน แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า มันทำให้ชีวิตมีสีสัน แล้วก็ถ้าเทียบกับที่ไทยมันก็อาจจะแบบร้อน แล้วก็คนก็อาจจะเข้าไปห้องแอร์มากกว่า กิจกรรมมันอาจจะ limit กว่า นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราชอบสำหรับการอยู่ต่างประเทศค่ะ ข้อที่2นะคะที่ทำให้เราชอบการอยู่ต่างประเทศก็คือ เรารู้สึกว่าที่เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับประชาชนแล้วก็คนหมู่มากเป็นหลักนะคะ อย่างเช่น เรารู้สึกว่าพอเรามาที่เนี่ย คนก็จะให้ความสำคัญกับทางเดินถนน หรือว่าทางขี่จักรยานมากกว่าที่จะเป็นในเรื่องของ car centric design นะคะ คือเขาก็จะไม่ได้โฟกัสแค่คนขับรถ ถนนจะต้องดีเฉพาะคนขับรถเท่านั้น คนอื่นๆก็สามารถเดินหรือว่าใช้ transportation อื่นๆ ได้สะดวกมากๆเช่นกัน แล้วก็ที่เนี่ยค่ะเรารู้สึกว่ามันมี facility หลาย ๆ อย่างที่ อำนวยความสะดวกให้กับคน ทั่วไปได้นะคะ อย่างเช่น library ที่เปิดใหม่ในหลาย ๆ จุดของเมืองนะคะ แล้วก็คนสามารถเดินเข้าไปที่ห้องสมุดเพื่อที่จะไปเรียนรู้คลาสต่างๆ ไปเช่าหนังสือไปใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตฟรีอะไรพวกนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ เป็นเหมือนเป็นการหยิบยื่นโอกาสให้กับคนในหลาย ๆ คนในหมู่มาก แล้วเราก็รู้สึกว่า ที่เนี่ยค่ะเขาก็จะมีเหมือนกับ multicultural hub นะคะ ให้คนที่เพิ่งจะย้ายประเทศมาเนี่ยได้มาเจอกัน แล้วก็ได้มาเข้าใจวัฒนธรรมต่างๆ ได้มาแชร์มุมมอง หรือว่าอาจจะมีคลาสภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันทำให้คนอะเหมือนย้ายเข้ามาแล้วก็ settle down ได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 3 เลยนะคะที่ทำให้ชอบที่นี่ก็คือที่นี่มีสิ่งที่เรียกว่า free tram zone นะคะ ก็คือจะเป็น area ที่เราสามารถนั่ง tram ได้อย่างฟรีนะคะ โดยที่ขึ้นไปไม่ต้องแตะบัตรก็ได้ เพราะว่าเราจะเข้าไปแล้วก็ hop on hop off ได้แบบฟรี มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถ ไปในหลาย ๆ มุมในเมืองได้ แล้วก็ไปได้บ่อย แล้วก็มันช่วยให้หลาย ๆ คนโดยเฉพาะนักเรียนนะคะ ประหยัดค่าเดินทางได้มาก ๆ เลย ถ้าเทียบกับการอยู่เมืองอื่น หรือว่าอยู่ที่อื่นนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เราต้องยอมรับเลยว่าค่าเดินทางมันค่อนข้างสูงเนาะ โดยเฉพาะที่เวลาเราอยากจะไปซื้อของตรงนั้น ไปซื้อของตรงนี้แวะตรงนั้นตรงนี้มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เยอะ แต่อยู่ที่เนี่ยข้อดีที่เราชอบมากๆก็คือ tram ข้อที่ 4 นะคะสำหรับคนที่ชอบกินขนมแล้วก็อาหารฝรั่งเหมือนหมิวเนี่ยหมิวเป็นคนที่ชอบกินขนมปัง ชอบกิน pastry ตั้งแต่เด็กๆ ชอบช็อกโกแลตมากๆนะคะพอมาที่นี่มันก็ตอบโจทย์เรามากเลย คือเราเป็นคนไม่ได้ติดข้าวขนาดนั้นไม่ได้ติดอาหารไทยขนาดนั้น ที่นี่นะคะก็จะดังในเรื่องของ brunch นะคะก็คือตรงกลางระหว่าง breakfast กับ lunch นะคะที่เมลเบิร์นคือดังมากๆ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นคอกาแฟนะคะ ที่นี่ก็คือเป็นที่ที่คนอะมาแล้วก็ ผันตัวเองเป็นบาริสต้าก็ค่อนข้างเยอะ คนที่เป็นบาริสต้าจากประเทศตัวเองอยู่แล้วก็มาทำงานที่นี่กันค่อนข้างเยอะ ส่วนตัวหมิวเองเนี่ยก็แอบไปเรียน one day barista course มาเหมือนกันนะคะ เรียนทั้งการทำกาแฟนะคะ แล้วก็ latte art ทำยังไงนะคะในวันเดียว ซึ่งมันเป็นอะไรที่มีแบบ accessibility มันง่ายมากๆ เพราะว่าค่าเรียนก็ไม่ได้แพงนะคะ แล้วก็ คนที่ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถมาเรียนได้เช่นกัน มันก็เป็นเหมือนการเปิดโอกาสให้เรารู้จักโลกใหม่ๆ อีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราชอบเหมือนกันค่ะ เราก็พูดถึงข้อดีของการอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่า เมลเบิร์นมาแล้วนะคะ ตอนนี้อยากจะพูดในสิ่งที่ว่า อะไรบ้างที่คิดถึงที่อยู่ที่ไทยนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าที่ไทยก็ยังเป็น อะไรที่ attractive กว่านะคะ ข้อแรกเลยเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ติดบ้านมากๆ ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้รู้ตัวอะไรนะ เพราะว่าก็รู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้ติดบ้านขนาดนั้น แต่พอมาอยู่ต่างประเทศแล้วอะทำให้ realize ว่าเราอะเป็นคนติดครอบครัวมาก ทั้งอาม่าทั้งพ่อทั้งแม่อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ายังไงแล้วที่ไทยก็ยังเป็น comfort zone ของเราอยู่ดี เวลากลับไปบ้านทีไรเราก็รู้สึกสบายใจ เราก็รู้สึกว่าเออที่นี่แหละเรา comfortable ที่สุดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เวลาอยู่ต่างประเทศอะอาจจะไม่มีแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้น เพราะว่าเราก็สามารถกลับไปบ้านได้ทุกเมื่อเนาะ ข้อที่ 2 เลยนะคะ ที่ทำให้คิดถึงประเทศไทยก็คือ social life ของเรา หรือว่าการที่เราสามารถไปเจอเพื่อนได้บ่อยๆ เจอเพื่อนเมื่อไหร่ก็ได้ เรารู้สึกว่าหลายๆคนเวลาที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศอะสิ่งแรกที่คิดเลยก็คือจะเหงาใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นเหมือนที่ใหม่ๆ เราไม่รู้จักคนเรายังแบบปรับตัวอยู่ แต่เรารู้สึกว่าจริงๆ พอมาคิดแล้วอะการที่เราได้ไปที่ใหม่ๆ มันก็เป็นการ force ให้เราออกไปเจอคนใหม่ๆทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ ได้เจออะไรใหม่ๆเนาะมันก็ ไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป เราก็ต้องพยายามที่จะปรับตัวเพื่อที่จะ เรียนรู้ที่จะเจอคนใหม่ๆ เช่นเดียวกันเนาะไม่ใช่อิงแต่กับเพื่อนที่เรามีอยู่ ข้อที่ 3 นะคะ อันนี้เชื่อว่าทุกคนก็เห็นด้วยกับหมิวก็คือ เราคิดถึงอาหารที่ไทย คือเมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าจริงๆชอบอาหารฝรั่ง แต่ว่าเราต้องยอมรับเลยว่าการเข้าถึงอาหารที่ไทยเนี่ยมันง่ายมากๆนะคะ มีทั้งอาหารตามสั่ง มีทั้ง รถเข็น มีอะไรคือมันง่ายมาก 7-Eleven มีอยู่ทุกที่อาหารก็ถูก ถูกปากเราด้วย ราคาก็ถูกด้วย คือนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คิดถึง เพราะว่า อย่างเราจริงๆเป็นคนที่ไม่ได้ทำอาหารมาก่อนเนาะ ตอนอยู่ที่ไทยก็ไม่ได้ทำอาหารบ่อยขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามองในแง่ดีมันก็ทำให้เราแบบ ได้ไปเรียนรู้มากขึ้น แล้วก็พยายามที่ทำอาหารด้วยตัวเองได้ มันก็จะ healthy เหมือนกัน มันก็ เป็นการ force ให้ตัวเองแบบเรียน skill ใหม่ๆ อีก skill หนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้เป็นข้อเสียเสมอไปนะคะ ทุกคนก็ต้องลองพยายามทำอาหารกันดู ข้อถัดมาเลยนะคะ เป็นข้อหนึ่งที่เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็concern เนาะก่อนที่จะย้ายประเทศอะก็คือมานี่เรามาทำอะไร มาเรียนหรือว่ามาทำงาน ถ้าหลาย ๆ คนมี purpose อยู่แล้วในการมา เช่นอยากที่จะมาเรียนเอาประสบการณ์ หรือว่าเอา certificate อะไรแล้วกลับไทย อันนี้เราว่าก็เป็นอีก area หนึ่งเนาะ แต่ว่าหลาย ๆ คนที่อยากจะมาใช้ชีวิตจริง ๆ แล้วก็ไม่ได้อยากจะเรียนแต่อยากจะมาทำงานนะก็จะมีconcern ที่ทำให้คิดว่าเอ๊ะการที่เราจะมาเนี่ยเราสามารถทำงานอะไรได้บ้าง อยู่ไทยเราอาจจะทำงานออฟฟิศหรือว่าเราอาจจะทำงานส่วนตัวหรือว่าอะไรก็ตาม แต่พอมาที่นี่แล้ว option มันมีมากเท่าที่ไทยหรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องทำงานประเภทเดียวหรือเปล่า หลาย ๆ คนอาจจะได้ยินว่ามาที่นี่มาทำเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะเสิร์ฟอาหาร หรือว่ามาทำงานโรงแรมหรืออะไรแบบนี้ซึ่งเราอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วไม่ได้มีแค่ limit ไม่ได้มีแค่งานพวกนี้เท่านั้นเนาะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่า skill set ของเรามีอะไร แล้วก็บางทีมันอาจจะเป็น limitation ของวีซ่าด้วยเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะมาด้วยวีซ่าwork and holiday visa หรือบางคนมาด้วย student visa แล้วเราจะเหมือนถูกจำกัดชั่วโมง แล้วก็อาจจะไม่ได้มีaccess ในการเข้าถึงงานที่คล้ายๆกับที่เราทำที่ไทยได้ ซึ่งจริงๆตรงนี้เรามองว่ามันก็เป็นเรื่องจริงที่ทางประเทศออสเตรเลีย หรือว่าต่างประเทศเนี่ยเขาก็ต้องมีการเหมือนสกรีนเนาะไม่ใช่ว่าทุกคนมีskill set บางอัน แล้วก็มาที่นี่ประเทศแล้วก็สามารถทำงานได้ทุกอย่าง เพราะไม่งั้นคนก็จะเข้ามากันหมดเลยใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเองก็สามารถ work on skill set ของเราตรงนั้น คืออย่างที่นี่ก็จะมีบาง area ที่สามารถมาถึงปุ๊บก็สามารถทำงานได้ ถ้าเราหานายจ้างที่สามารถจ้างเราได้เนาะ อันนี้ก็มีคนไทยหลาย ๆ คนที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็ทำตรงนั้นได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่คนที่จะมาก็ต้อง consider ประมาณหนึ่งว่าเราเหมาะกับตรงไหน แล้วก็เราสามารถเข้ามาแล้วมันไม่ได้แบบว่าลำบากเกินไป หรือว่าเราจะต้องเหมือนแบบมารู้สึกว่าเอ้ยฉันมาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ยซึ่งเป็นอีกหนึ่ง topic ที่หลาย ๆ คนอาจจะกังวลเนาะอันนี้ก็อยากที่จะให้คิดตรงนี้ก่อนเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะทั้งหมดที่พูดมาก็จะเป็นข้อดีของการอยู่ที่ไทย versus กับการที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเราต้องบอกว่าประสบการณ์ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรเราเป็นอะไรเป็นนักเรียนหรือว่าทำงานอยู่ แล้วก็เราอยู่ที่ไหนด้วยนะคะ แต่เรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่อยาก encourage ให้คนไทยทำเลยก็คือ ถ้าอยากจะไปและสามารถไปได้ อยากให้ไปลองก่อน เพราะว่าบางทีการที่เราฟังคนอื่นพูดมา เราอาจจะทำให้เรากลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะลงมือทำสักที อย่างน้อยนะคะ ถ้าหากว่าได้ทำแล้วแล้วเราไม่ชอบอะแล้วกลับไปไทยอีกทีหนึ่งอะเราก็รู้สึกว่ามันก็ยังคุ้มกว่าเนาะดีกว่าไม่ได้ลอง แล้วก็ท้ายที่สุดอะอยากที่จะแชร์แล้วก็ให้ทุกคนฟังก็คือว่า เราควรที่จะอยู่ในที่ไหนก็ได้ที่ทำให้เราสามารถดึง potential ของตัวเองออกมาได้ แล้วเราก็มีความสุข นะคะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ